ทีทีนออยวิตามินซีครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าตัวนี้นะครับผมพอดีผมใช้อยู่ที่ประจำครับนี่ครับคือการ รีวิวแบบครั้งแรกครับผมแล้วก็นี่แกะกล่องใช้แบบสดๆเลยนะครับผมเพิ่งแกะจากกล่องเลยนี่ครับผมคือหน้าตาของเจ้าตัว TNT Oil วิตามินซีนะครับผมนี่มันเป็น โฉมใหม่ของผลิตภัณฑ์นะครับผม นี่ผม Love Potion 13นะครับผมวิตามินซีนะครับเหมาะสำหรับผิวที่แบบว่าบอบบางหรือว่าเป็นสิวแก้อักเสบได้นะครับผมก่อนใช้ก็จะต้องแบบว่าล้างหน้าก่อนนะครับให้สะอาดก่อนแล้วก็ เปิดใช้มาอย่างนี้ครับ ประมาณ 2-3 หยดครับตรงบริเวณแก้ม1 2แก้มสองข้างครับแล้วก็หน้าผากหนึ่งนะครับ ทาไปบางๆครับต้องแรงมากครับจะได้แบบเกลี่ยทั่วหน้าครับทั่วหน้า
Wow.
ถ้าแบบไม่พอก็หยดอีกเพิ่มหน่อย อย่างนี้ เมื่อกี้ผม